ไปต่อข้อที่2ครับ
มากำลังมาดีแล้วครับ
เอาดูของกัน เอาของออกมาครับนี่คือข้อที่2นะครับ เอาละโอ้โหไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ครับ
อะไร
ที่ใส่กวางว่ะ
ลงไปดูได้พิจารณาดูได้ ดูให้เต็มที่ น่าจะ ไม่เคยเห็นแน่
ไม่เคยเห็นนะครับ
โอ้ระวังระวังอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ต้องวางเลยต้องวางเลยวางเลยวางเลยมันเพราะว่าไอ้นี่มันน่าจะเป็นเรื่องราวต่างที่มันจะเกิดปุ๊บปั๊บปุ๊บแปะปุ๊บแปะได้เห็นในเรื่องราวเป็นกระบอกมีเส้นมีสายมีดีดมีการทำอะไรต่าง
อ๋ออย่าจับ
มันไอเนี่ยแหละไอที่มันเอากวางมาชนกันเนี่ย
ที่เห็นอยู่นี่เป็นอุปกรณ์จับสัตว์ชนิดหนึ่ง พอจับสัตว์ปุ๊บ <laughs> เราอย่าไปใกล้เดี๋ยวมันปุ๊บปั๊บปั๊บขึ้นมาใช่ไหมฮะใช้จับสัตว์เล็กๆเช่นอะไรครับเช่นแย้ เช่นหนู เช่นตุ่นนะฮะสัตว์นะฮะก็จะดักให้สัตว์วิ่งเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่จะเข้าไปนะฮะแล้วไปชนสลักครับพอชนสลักปั๊บก็จะดีดครับดีดโป๊ะเชือกรัดคอสัตว์เลย
เคยเล่นตอนเด็กๆเห็นเพื่อนเล่นกัน
โอ้โหตะกี้จับไปจับมาในพวรัดคอเสร็จเลยระวังนิ้ว
เข้าตรงเนี้ยเหรอ เข้า
อย่าระวังจมูก
ไม่เคยเห็นจริงเหรอเนี่ย
สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้เขาชื่อว่า ด้วง
ด้วง
ด้วง ครับ แล้วก็เลยเป็นที่มาของชื่อเรียกสิ่งที่จะถามนี้ด้วยครับ ถามว่าด้วงดักสัตว์เป็นที่มาของ อะไรครับ ด้วง ด้วง
ด้วง
นะอันนี้เขาเรียกว่าด้วงก็ไก่ครับ เงินครับเงินพดด้วง ขอไข่ครับ ชัดๆเลยครับ อันนี้ด้วงใช่ไหมซอด้วง1 นาทีจับเวลาครับ
โอ้โห
โอ้โหเลยครับ
<laughs> เงินพดด้วงคืออะไรยังไม่รู้เลย
เงินตาสมัยก่อน
คือเอาจากรูปลักษณ์เลยนะครับ คิดว่ามันน่าจะเอียงไปทางข้อ2มากกว่าเนี่ยเพราะว่า
ไม่มีสองนะมีกอไก่กับขอไข่นะ
ขอไข่ ซอด้วงเนี่ยครับเพราะว่ามัน
คือตอนนี้เอารูปลักษณ์มาพิจารณาอยู่นะ
เอารูปลักษณ์เป็นหลักอะไรเงี้ยครับ
และไอ้พดด้วงก็ไม่รู้จักซะด้วยอีก
ไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมัน
เชิญต่อ
โอ้โหเด็กฮาร์วาร์ดอะไรเนี่ยพึ่งพาได้ไหมเนี่ยโอ้โห
ตอนนี้หนักไปทางในเรื่องของซอเอารูปลักษณ์เป็นตัว
ใช่ครับ
หลักไว้ก่อนนะประมาณนี้นะไปฟังคุณต้นนะเพราะเขาจะคิดยังไงได้บอกแล้วนะเขาจะบริหารการพูดการจาอะไรมาก่อนมาหลังนะ คุณต้นนะครับ10 วินาทีนะครับเชิญครับ
อย่าบอกไม่รู้นะ
มา
พี่รัฐต้องว่าน่าจะเป็นข้อกอไก่เพราะว่าไอ้ด้วงเนี่ยมันเหมือนเอาไว้มาชนกันไงแล้วมันอาจจะเกี่ยวกับเงินตาพดด้วงที่มันไว้แลกเปลี่ยนเวลาพนันกันเกิดขึ้นน่ะที่เอากวางมาชนกันน่ะเคยเห็นตอนเด็กๆที่เขาเอามาชนกันสองตัว
เอาแล้ว โอ้ยเครียดทั้งกองแล้วฮะตอนนี้พดด้วงก็ว่ามึนๆแล้วไปเรื่องด้วงเรื่องกวางเข้าไปอีกก็มาชนกันอีกไปกันใหญ่เลย
ไม่ชัวร์เลยอ่ะ
เอาข้อแรกเลยก็ได้
กอไก่
ถ้ามันมาจากอันนี้จริงอ่ะ
ครับ
แล้วอันนี้มันชื่อแค่ด้วง
ครับ
ทำไมไม่เรียกเงินด้วงเฉยๆทำไมไม่เรียกเงินพดด้วงอะไรแบบนี้
นี่คือสมมติฐาน
สมมติฐานคิดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแต่อันนี้อาซอด้วงมันก็น่าจะ มาจากอันนี้ได้เพราะว่ามันก็อิงคำนี้มาแล้วก็รูปลักษณ์ลักษณะอย่างนี้ไปเลย
แล้วแต่
คิดว่าน่าจะเป็นขอไข่ครับ
ตอบไหมล่ะ
ซอด้วงครับ
ตอบนะ ตกลงตอบขอไข่นะไม่ตรงกับคุณต้นนะครับ ขอไข่นะซอด้วง
เงินล้าน
เอ้ยไม่เกี่ยว
จะถูกหรือผิดผลมาแล้วเรียบร้อย คำตอบนะครับ ถูกต้องแล้วครับ โอ้โห กองเชียร์นี่เสียงนี่ไม่รู้เสียงอะไรเนี่ยอย่างกระบวดหน้าจริงๆ จะไปต่อไปได้หรือไม่หนึ่งคนถูกหนึ่งคนผิดคนถูกน่าจะอยู่ตรงนี้นะ คำตอบคือ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องนะครับ
เห็นไหมเห็นไหม บอกแล้วว่าข้อสอง
เคลียร์กันเลยเคลียร์กันเลยเคลียร์กันเลย
บอกแล้วว่าขอไข่บอกในใจ
บอกตอนไหนอ่ะ
บอกในใจไงแต่ไม่ทันได้พูดออกมา
โอ้ไม่ได้ยินเลย
เอาใหม่เอาใหม่เขาหน้าแก้ตัวเขาหน้าแก้ตัวเขาหน้า
เออ
มาถูกทางด้วยนะเพราะว่าบังเอิญถ้าเกิดวิเคราะห์แล้วมันถูกแล้วมันก็ไปได้ไงถ้ามันผิดมันก็หาไม่เจอเลยนะลองฟังความนะครับซอด้วงเป็นซอที่มีกะโหลกซอก่อนนะฮะไอ้กลมๆนี่นะเป็นทรงกระบอกมีคันชักยาวต่อขึ้นมาซอชนิดนี้มีหน้าตาเหมือนกับเจ้าสิ่งนี้ครับเครื่องดักสัตว์นะฮะที่ชื่อว่าด้วงก็เลยถูกเรียกว่าซอด้วงมาตรงกับที่ลักษณะเลยนะส่วนเงินพดด้วงนั้นไม่รู้จักอ้าวได้มาเพราะว่ารูปร่างเหมือนแมลงที่ชื่อว่าด้วงเฮ้ย
แก้ตัว
อ๋อ
ถูกหมดแล้วแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับอันนี้ไงพดด้วงมันคล้ายๆตัวด้วงโดยชื่อของด้วงที่เป็นแมลงและด้วงที่เป็นเครื่องดักสัตว์เป็นเพียงคำพ้องเสียงเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยโอ้โหรอดตัวไปเลือกข้อที่ถูกออกมาจนได้2ข้อเฮ้ยหืดขึ้นเลยนะเนี่ยถูกต้องนะครับ โอ้โห เกือบไปนะ ไปต่อเลยนะครับพร้อมนะครับนี่คือข้อที่3ครับ เคยได้ยินคำนี้แน่เลยรู้จักคำว่าเสน่ห์ยาแฝด นะ
ไม่รู้จักครับ
เอาเสร็จเลย
โอ้ยฮาวเวิร์ดน่ะรู้อะไรบ้างเนี่ยฮาวเวิร์ดโอ้ย
ยาแฝดเป็นยาที่ผู้หญิง ทำให้ คนรักหรือสามีกินเพื่อจะได้หลงรักตนคนเดียว
ว้าว มันทำกันที่ไหนเนี่ยครับ
เอาละประมาณนี้ถามครับถามว่าเสน่ห์ยาแฝดทำไมชื่อนี้หรือได้ชื่อนี้เพราะอะไรครับ กอไก่ครับอันนี้ไม่รู้แน่นอนใช่ไหมข้อมูลก็ไม่มีกอไก่ส่วนผสมต้องเป็นคู่คู่คู่ทุกอันเลยอะ หรือขอไข่ครับ ใช้แล้วจะติดกันเหมือนฝาแฝด โอ้โหไปดูที่ส่วนผสมหรือว่าดูผลเข้ามาแล้วล่ะครับ จับเวลาครับ
คือไอ้ส่วนผสมต้องเป็นคู่เนี่ย
เพราะมันชื่อเสน่ห์ยาแฝด
มันก็ตรงกับคำว่าแฝดนะครับที่ว่าแบบเอาสองอย่างมาเป็นคู่คู่คู่กันอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เรียกว่าแฝดได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นในเชิงความหมายเนี่ย ดูอันที่สองมันน่าจะตรงกับจุดประสงค์มากกว่า
ขอไข่เหมือนกัน
ลองฟังดูก็ได้
ลองฟังจากเขาเลยนะฮะแต่วันนี้ถ้าคิดแล้วเนี่ยน่าจะเป็นขอไข่อยู่นะฮะ คุณต้นจะเป็นประโยชน์อยู่หรือไม่นะ10 วินาทีเชิญเลยครับ
คิดเหมือนกันครับพี่นัทเพราะว่าขอไข่เนี่ยไอ้กอไก่เนี่ยมันไม่น่าเกี่ยวเพราะบางทีส่วนผสมบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องเป็นคู่อาจจะเป็นของผู้ชายคนเดียวหรือผู้หญิงคนเดียวที่ทำให้ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดใช้แล้วมันต้องติดกันเหมือนฝาแฝดเนี่ยมันแน่นอนว่าผลของมัน
ออกมาตรงกัน
เมื่อกี้ก็มาคิดต่ออีกนิดนึงคือยาส่วนใหญ่ที่เราเรียกชื่อกันมันก็มักจะเรียกชื่อจาก คือว่าเราใช้เพื่อทำอะไรอะไรเงี้ยครับมันจะไม่ค่อย ไม่รู้คือถ้านึกดูอะไรเงี้ยมันไม่น่าจะมาจากส่วนผสม
ไม่เป็นไร
มาจากวิธีการน่าจากว่า
มันน่าจะเป็นผลลัพธ์ว่า
ผลลัพธ์ของมัน
ใช้เพื่ออะไรอะไรเงี้ย ก็คิดว่า
ตกลงพร้อม
ครับ
มาทางนี้วิเคราะห์ทางนี้นะตรงกันนะครับ ตรงกันแล้วตอบถูกมันก็ต้องไม่มีช้อยอื่นๆนะแล้วก็ดีถ้ามันถูก <laughs> ตรงกันแล้วตอบ และข้อนี้ถ้ามันตรงกันแล้วไม่ถูกมันจะไม่รู้ตัวเลย เสน่ห์ยาแฝดได้ชื่อนี้เพราะอะไรตอบว่าข้อ
ขอไข่ใช้แล้วจะติดกันเหมือนฝาแฝดครับ
ขอไข่นะใช้แล้วติดกันมาว่าแฝดก็ใช้ผลของมันวิเคราะห์ตามยาที่เราใช้ยาแก้ปวดยาแก้ไอเอาผลของมันมันเป็นชื่อทุกครั้งเลย ดูนะฮะข้อที่3ผ่านไม่ผ่าน คำตอบนะครับ เดี๋ยว อันนี้เชียร์ด้วยความจริงใจใช่ป่ะเนี่ย เหมือนเค้นเสียงแบบเชียร์กันแบบ นี่แหละแอบแฝงหรือไม่เอาแล้วนะฮะดูผลนะครับว่าจะไปต่อได้หรือไม่ คำตอบนะครับ
สุดท้ายครับ
ถูกต้องนะครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ผมจะบอกเลยว่านัดคุณโชคดีมากที่คุณมีต้นมาช่วยคุณ
ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วเห็นไหมครับ
ถ้าไม่ให้ความเชื่อมั่นไม่หนักแน่นอย่างนี้นะคุณอาจจะลังเลละ
จริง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 
ใช่ไหม
ขอบคุณยังขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับยินดีครับยินดีเสมอครับ
ข้อต่อไปเอาให้ถูกแบบนี้นะ
ต้นอยากจะให้ทางนัทเขาพัฒนาหรือปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
โอ้ทีหลังต้องไปเรียนเกี่ยวกับสำนวนภาษาไทยเพิ่มนะเด็กฮาร์วาร์ดนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับที่ทำอยู่ดีแล้วนะฮะ
โอเคใช้ได้ใช้ได้
ครับ
อ้าวแล้วทีนี้มันเป็นอย่างไรครับมาดูผลกันนะฮะอธิบายความนะครับเสน่ห์นะฮะยาเสน่ห์ทั่วไปจะทำด้วยว่านยาต่างๆแต่เสน่ห์ยาแฝดจะเป็นยาเสน่ห์ที่เอาของที่มีอยู่ในตัวผู้หญิงนะฮะ เอามาผสม ลงไปด้วย ของตัวเองนะเพราะตัวเองเป็นคนทำไงผู้หญิงไงเช่นอะไรครับขี้ใครโอ้โหไม่นายกตัวอย่างขี้ใครเลย เอาสะอาดสะอาดหน่อยก็ไม่ได้นะฮะอาบน้ำแล้วโรยใส่อาหารให้คนรักกินจุดประสงค์ให้คนรักหลงไหลจนถอนตัวไม่ขึ้นอยู่ใกล้ชิดเหมือนฝาแฝดจึงเป็นที่มาของชื่อเสน่ห์ยาแฝดแต่วิธีการคิดออกมาก็คือว่าเอาผลของมันมาเป็นคำตอบถือว่าถูกต้องนะฮะแต่เสน่ห์ยาแฝดใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่าไปยุ่งกับมันมาก <laughs> รักกันดีอยู่แล้วทำตัวดีๆนะใช้ไปดีกว่าไปใส่ยงใส่ยาเดี๋ยวใครมาเห็นก็เข้าใจผิดเลิกกันนะยุ่งตายเลยนะอ้าว3ข้อแล้วนะครับถูกต้องนะครับ ถ้าวิเคราะห์ดีๆนัดเนี่ยใช้เชิงการวิเคราะห์ได้ดีมากๆอ้าวเวลาหมดเวลา
ครึ่งทางแล้วครับ
ตามตอบว่าจะไปต่อได้หรือไม่นะฮะกับคุณนัทกับคุณต้นนะครับยกสยามครับสวัสดีครับ